Hello everyone. Hello everyone.
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่เก็บผลไม้ อยู่ที่เก็บผลไม้ค่ะ ค่ะ
แอปเปิลเราเราอยากกินครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน
TNT Produce
เรามาเก็บผลไม้กัน
<laughs>
เจ้าสองคน happy เชียว
กำลังเดินเข้าไปดูซิข้างในเป็นไง เพราะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่
ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
คนสวย
อะไร
ready วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
เราจะมาเก็บผลไม้
ลูกอะไรนะพลัมใช่ไหมพลัมใช่ไหม
พับ
ลูกพลับ
ก็แอปเปิ้ล
เรามาเก็บลูกพลับแล้วก็แอปเปิลแล้วก็เผื่อมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
Yes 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 I know it know it เอเอนี่เราก็ถึงแล้ว เราต่อคิวยาวยาวมากเลย แล้วเราแล้วเราจะไปเก็บ ลูกแอปเปิ้ล แล้วก็ ลูกพลับ
ใช่ อันนี้เสียค่าเข้า ฝั่งนี้เป็น cash เงินสด ห้าดอลสิบดอลนี่แหละจำไม่ได้ Two thousand ticket.
Head on over the buses, there's two buses taking you across the road. You can take your trolley and you go to the apples from there, and there's animals up there for the kids.
โอเค thank you very much. นี่เราก็เอา bucket ใช่ไหม
เอากี่อันดี
สอง
สองพอไหม
พอ
พอนะ
พอ
ไม่เอาไปเผื่อที่บ้านอะไร
นี่ก่อนเข้าก็ต้องมีสายรัดข้อมือ คือเมื่อกี้จ่ายตังค์แล้วเขาก็ให้สายรัดข้อมือมาใช่ปะ ฮัลโหล Mister Apple เย่หน่อยแล้ว เย่ไหนล่ะ ดูหน่อย วันนี้เรามาเก็บอะไร
มาเก็บลูกพลับ
แล้วก็
กับแอปเปิ้ลแล้วว่าแล้วก็ถ้ามันมีสตรอเบอรี่นิดหน่อยเราก็จะเอาได้
Apple โอเค โอ้ย อันนี้ มิสเตอร์ สตรอเบอรี่
แป๊ะแป๊ะ
TNT Produce เข้ามาปุ๊บเขาก็บอกว่า fruit เลี้ยวซ้าย Animal เลี้ยวขวา มีให้ดูสัตว์ด้วย อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โอ้ มีรถอีแตนด้วย นี่ อันนี้ TNT Strawberry อียะโอ้ย ตรงไหนที่เก็บได้เขาก็ให้เก็บ แต่ตรงนี้เขาก็ยังไม่ให้เก็บ อ๋อ เนี่ย Cherry Picking available on November ปลายปี ตรงนี้เป็นต้นเชอร์รี่ Do you know ต้นเชอร์รี่ Do you know ต้นเชอร์รี่ Yes ไหนนาร่าหันหน้ามาหน่อย
Yes, yes, yes.
Okay. Okay. Yeah.
<laughs> อ่า สตรอเบอรี่ ยังเป็นลูกเขียวๆอยู่เลย อันนี้แอปเปิล เฮ้ย ต้นแอปเปิล close no picking อันนี้เขายังไม่ให้เก็บ พี่ตา เขาบอกให้เอาอันใหญ่ๆ
ใหญ่แบบไหน
นี่เราเดินไปเรื่อยๆก่อน
ลูกใหญ่ๆ
ไป
ใหญ่แบบไหนอ่ะ
เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ตาก็จะเห็นอันเล็กหรืออันใหญ่ นี่ นี่ไงอันใหญ่บนพื้นเต็มเลย พอมันสุกแล้วมันก็จะร่วงลงพื้นเอง
น้องอย่าไปเหยียบ
โอ้ยดู ดกมากเลย
ไหนมีลูกแดงๆให้นารักเก็บไหมคะป้าปี
อืม
อมในซ่านตาหยิบไม่ได้อะ
ไม่ได้เหรอ
นี่นะอ่ะฮะ
โอ้
อันของน้องอ่ะโอ้ของน้องลูกใหญ่มาก
อุ้ย ใหญ่มากเลยลูกนี้
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
น้องเห็นเองเหรอ
ใช่
อืม
ลูกใหญ่มากนี่นี่ใส่ตรงนี้
ไม่ใช่
อันนี้เอาไว้เก็บเอาไว้เก็บไปลูกพับไง
ไหนน้อง น้องเห็นอันสวยๆบ้างไหม อันแดงๆมีไหม แล้วน้องอยากลองกินไหม
อื
รู้ป่ะในเนี้ยเจเจกินได้เท่าที่กินเลยนะ
ม ใช่
ใช
มีแอปเปิ้ลเหมือนที่บ้านเลย
่ แอปเปิลเราเราอยากกินเท่าไหร่ก็กินได้นะในเนี้ย แต่ ว่า
Oh my god
ใช่ แต่ถ้าเผื่อเราเอาออกไปอ่ะ เราต้องชั่งกิโลเราก็จ่ายตังค์ แต่ถ้าเผื่ออยู่ในเนี้ย
ถ้าขอกินได้ไหมตอน
เรากินเท่าไหร่ก็กินได้
ได้
ได้ ล้างนิดนึงไหม
แต่ถ้า
ล้างน้ำหน่อย
สามีล้างให้หน่อย
ล้างน้ำหน่อย
แต่ถ้ามันมีหมอนอยู่ข้างใน
ไม่มี
ไม่มีล้างน้ำหน่อยป่ะแบบนี้ล้างให้
คะ
ฉันหนาวอยู่นะ
ใครเธอหนาวเหรอคะ
อ่ะฮะ
หนาวอะไรคะ
หนาวใจ
หนาวใจนะคะ ไหนเจเจลองกินดูสิ
โอ้ยมันเจ็บ
อ๋อเป็น
<laughs> เจ๊ฟันโยก
เจเจ
ปะปีไม่ได้เอามีดมาให้
เปิดให้ก่อน ไม่เจเจปะปีเปิดให้ก่อน
ปะปี ปะปีต้องเปิดให้กัน มันยังไม่แดงมากเลยเนี่ยลูกเนี่ยไหนแต่ลองชิมดูสิ
ชิมก่อนได้
ใช่เพราะว่าเพราะว่านั้นเป็นนันแรกของมัน
อืม
แล้วแล้ว
อืมหวาน
โอ้ปะปีดูลูกนี้โต
หวานอร่อยมาก
น้อง แล้วก็เคยมีแบบ
กูดไหม มัน
I didn't even take any.
หืม อร่อย
โอ้ยเจ็บ
เหมือนแอปเปิลของจริงเลยอะ ไหนมามีชิมยังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
มันเหมือนแอปเปิลจริงมากเลยนะมามี
เล่นมุกอีกแล้ว มุกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันของจริงเลย ฮะ
บ๊อบบี้ช่วย
ฮะช่วยอะไรนี่ให้มามีช่วยเข็น เหมือนแอปเปิลจริงมากเลยอ่ะ อืม บอกเลยว่าหวานฉ่ำมาก มันจะไม่เหมือนกับแอปเปิลที่เราซื้อมาบางทีมันก็เป็นแบบ ไม่ค่อยจุยซี่ แต่อันนี้มันหวานหวานฉ่ำๆน้ำเยอะ
มาเลย
มีด้วย
เพราะว่ามันเก็บได้นานอยู่ลูก
ๆอืม
ขอได้ไหม
พวกนี้
อันนั้นอันนั้นยังมันยังเด็กอยู่ลูก ต้องเอาอันที่ เหลืองๆใหญ่ๆเออช่วยมันไม่เข็นโอ้สุดยอด
อ่ะน้องใส่ใส่เลย
อันนั้นเหรอ
ใส่อันไหน
อันนี้เหรอ
ไม่
ใช่ ใส่คนละถัง
ใส่คนละถังค่ะ ไปใส่ถังนู้น
นะ
ลูกใหญ่มากเลยลูกสามลูกก็หนึ่งโลแล้วมั้งเนี่ย
อืม
อี ใหญ่มาก
อืม
แล้วน้อง
ไหนโชว์หน่อยมันต้องเป็นแบบส้มๆอย่างนี้เหรอ อืม
อ่ะไป ไป ไม่ได้ให้กินให้ไปเก็บ ไม่ได้ให้กิน หมดแล้ว
อันนี้กินเสร็จแล้วเราก็โยนทิ้งได้เพราะว่ามันจะไปเป็นปุ๋ย เข้าใจเปล่า ทำหน้างงพ่อทิ้งของ อันนี้ลูกพลับ อร่อยไหม <laughs> ให้หมามีเปิดฉากให้ก่อนไหม
เปิดไม่ได้
<laughs> มันแข็งอะ
มันแข็งอยู่
อร่อยไหมหมามี อร่อยไหมคะ
Yes.
มันเหมือนกับที่เราซื้อที่บูเวิร์ดป่ะ ที่บูเวิร์ดน่าจะอร่อยกว่านะเพราะอันนั้นจ่ายตังค์ อันนี้กินฟรีก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ฟรีตรงไหน
ข้างในนี่ไงกินฟรีไง
เสียตังค่าข้าวไม่กลัว
อันนั้นมันค่าเข้าอันนี้กินเราไม่ได้จ่ายตังค์
I don't get it.
น้องลองกินไหม กินลูกพลับไหม อร่อยนะ ไม่เอาเหรอ รถล้มทีเดียวเศร้าเลยเหรอลูก เจ็บยังเจ็บอยู่เหรอ ตรงนี้ใช่ไหม อืม ที่นี่เขามีนี่ที่กันแมลงกัน กันนกกันแมลงอะไรมากิน ดีมากเลย มันเศร้าเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวพาไปดู Animals โอเค ไหนยิ้มหวานหน่อยค่ะ เย้ นี่ตาดูมามี มามีท่าได้มากเลย เดี๋ยวเรามาให้มามีเป็น farmer ที่นี่กันดีไหม ให้มามีมาเก็บผลไม้แถวนี้แหละ ปล่อยมามีไว้นี่เนาะ ให้มามี working อยู่ที่นี่ ดีปะฮะ ดีไหม
ไม่
มามีมามีมามีชอบเก็บผลไม้ดูสิ
ไม่
แต่มามี happy มากเลยนะ
ไม่
ไม่เหรอ ถึงแล้วถึงดู Animals แล้ว ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
ชิป
sheep
ใช่พี่ไอ้
ใช่เหรอ
คืออะไร
ไม่พูดถึงตัวเนี้ย
ชิ
no อะไร Alpaca
ปุกู
อันนั้น goat and sheep
ไปดูไหม
Hello มันมาหาค่ะ เรียกอัลปาก้ามาไงนะ
เห็นไหมมันมาแล้ว
จริงเหรอ
มาแล้วเหรอ
อุ้ยมันมาจริงๆด้วย มันฟังนิตารู้เรื่องเลย
มันหยุดอยู่ตรงนั้นครับมันไม่รู้ว่าจะอยากมันอัปปะกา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 
ลองเรียกปาปริก้าดูสิ
ปะกาอัปปะกาอัปปะกาอัปปะกา
อุ้ย
อัปปะกาอัปปะไปจับมันมา
ไหนน้องอยากไปไหน
อัปปะไปจับตัวสูงมา
จริงเหรอ ไปไหมให้มามีพาไปปะ
จับที่ไหนอ่ะ
มามีมามีพาไปจับหน่อยค่ะ
ไม่อยากเอา
อยากเอาแบบไป ลาล่าถามเขาสิกินข้าวหรือยัง
ถ้าแล้วอยาก
น้องกินอะไรอยู่
น้องกินอะไรอยู่
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ขอกินด้วยได้ไหม
กินด้วยได้ไหม
เอาฟางให้มันกิน แย่ให้มันกิน
มันไม่กิน
นี่วันนี้ mission complete ได้มาอย่างละถัง แอปเปิลหนึ่งถัง แล้วก็ persimmon หนึ่งถัง แล้วก็หนึ่งหนึ่งถังสองตัว นี่พอเก็บผลไม้เสร็จเขาก็เอามาชั่งกิโลตรงนี้
แอปเปิ้ลสามโล
แอปเปิลสามโล
โลละห้าเหรียญ
โลละห้า
แต่ว่าลูกพลับเนี่ยสี่โล โลละสิบเหรียญ
อ๋อแอปเปิลโลละห้าลูกพลับโลละสิบ ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ คนเยอะมาก เจเจกับน้องหิวยังคะ
หิว
หิวแล้วเหรอคะ ทำไมสวยจังวันนี้
งั้นเรามีเอา sausage roll ให้หนูกินรองท้องกันก่อนนะ เพราะว่า fish and chips มันนานมากเลยนะ
บาย
thirty minute เลยนะ you know รอนานไหม
ก็ไม่นานนะเมื่อกี้
เหรอสิบนาทีได้ไหม คนเยอะ เนื่องจากวันนี้คนเยอะ ปกติเขาจะมีเก้าอี้อะไรให้นั่งเต็มเลย แต่วันนี้วัน Public Holiday ดีนะแบบไปเอาเสื่อมาด้วย
ใช่แบบปีเก่งมาก
เก่งมากไหมเออเตรียมพร้อมสุดๆ and the รถเข็น นี่ถ้าเผื่อมีเด็กมาต้องมีรถเข็นอย่างนี้มาด้วย เช็ดขาลูกเช็ดขาลูก อืม อร่อยไหมคะ หรือยัง น้องไม่ยอมกินเลยเหรอ pie chicken pie เจเจเมื่อกี้ปะปีมาแย่งที่เขาเล่นใช่ไหม ปีนิสัยดีไหม
ทำไมอ่ะ
มีเด็กเขาเล่นอยู่ตรงนี้แบบปีไม่รู้แบบปีก็เลยมากางเสื่อเลย แล้วเด็กเขาก็มาแบบ we supposed to play here <laughs> we supposed to play over here ปะปีก็เลยว่า sorry we gonna have lunch here you can play over there
<laughs>
<laughs> ปะปีก็เลยไล่ไล่ให้เขาไปเล่นตรงนู้น <laughs> ปะปีน่ารักไหม
ไม่
น่ารักมากๆเลย
น่ารักเลยอ่ะปีอ่ะ
ช่วยไม่ได้จริงๆ เกิดมาน่ารัก
ตอนนี้เราก็เก็บผลไม้เสร็จแล้ว กินข้าวกันเสร็จแล้ว
Mission complete.
กลับบ้านกัน ขับรถกลับบ้าน ไปหาอาหารอร่อยอร่อยกินต่อ
ต้องมาเช้าๆ เพราะว่าตอนนี้ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ นี่คือคนเต็มละ
ใช่ตอนแต่ตอนนี้ที่เรากลับนี้ประมาณบ่ายโมงกว่า คนก็ รอยังรอคิวเยอะอยู่เลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ไปกันแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ใจ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย